จากกรณีเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด Facebook พี่เล็กวาสนานานุ่วม ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เอฟ สิบหก กองบินหนึ่งโคราช ขึ้นฝึกบินลาดตระเวนตามวงรอบปกติในเขตอีสาน ไม่ได้บินใกล้ชายแดน แต่แค่แว่วเสียงเขมรวิ่งหาที่หลบวุ่น ซึ่งในรายงานระบุว่ากองบินหนึ่งโคราชได้ขึ้นฝึกบิน เอฟ สิบหก ลาดตระเวนตามวงรอบปกติในพื้นที่ภาคอีสาน เพื่อทดสอบสมรรถนะและเตรียมความพร้อมเชิงยุทธการ โดยยืนยันชัดเจนว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้ไม่ได้เข้าใกล้เขตชายแดนไทยกัมพูชาแต่อย่างใด แต่ปรากฏว่าเพียงแค่เสียงคำรามสนั่นของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่สถานหุบเขาและป่าแนวชายแดน ก็ทำให้ฝั่งกัมพูชาเกิดอาการตื่นตระหนกแตกฮือ วิ่งหนีหาที่หลบกันโอลหมาด ด้วยความหวาดผวาคิดว่าไทยส่งเครื่องบินรบเข้ามาโชว์กำลังใกล้แนวรบแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงระบุว่าสถานการณ์นี้สะท้อนถึงความได้เปรียบทางทหารของไทยอย่างชัดเจน เพราะแม้แต่การฝึกบินตามปกติก็สร้างความกดดันทางด้านจิตวิทยาให้กับทหารกัมพูชาจนเกิดการเคลื่อนไหวโกลาหลโดยไม่จำเป็น ในขณะที่กองทัพไทยย้ำว่าการบินลาดตระเวนของ เอฟ สิบหก เป็นเพียงการฝึกปฏิบัติภายในประเทศ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างศักยภาพโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่ทำให้เพื่อนบ้านต้องจับตาอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามการสู้รบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริพเพนของไทยไปปฏิบัติการในหลายพื้นที่ มีรายงานเหตุปะทะและความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา และมีการส่ง เอฟ สิบหก เข้าปฏิบัติการหรือเตรียมความพร้อมในบางช่วงเวลา ทำให้ทหารเขมรเสียหายอย่างหนัก การบินของ เอฟ สิบหก ทำให้ชาวกัมพูชา ทหารกัมพูชาวิ่งหนีหรือแตกกระเจิง อย่างไรก็ตามในการปฏิบัติการของ เอฟ สิบหก ของไทยในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด กองทัพไทยได้ส่ง เอฟ สิบหก เข้าประจำการ ปฏิบัติการเชิงรุกในหลายครั้ง มีรายงานทั้งการส่งขึ้นลาดตระเวน และใช้กำลังทางอากาศโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา และปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินกริพเพนของไทย ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม เพื่อโต้ตอบการยิงปะทะและการโจมตีโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สอง พันยี่สิบห้า การใช้อากาศยานครั้งแรกที่รายงานอย่างเป็นทางการ สำนักข่าวรายงานว่ากองทัพไทยได้ประจำการ เอฟ สิบหก ระบุว่ามีการจัดชุดบิน หก ลำ และมีการส่งเครื่องหนึ่งขึ้นปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชา เป็นจุดที่ทำให้เหตุการณ์ปะทะเป็นความขัดแย้งข้ามพรมแดน และมีรายงานผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บจากการโจมตีช่วงแรก ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง และรายงานการใช้อากาศยานเพิ่มเติม การปะทะขยายเป็นหลายจุด กองทัพระบุว่าได้ใช้กำลังโต้ตอบ รวมถึงใช้อากาศยานเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ เพื่อโต้ตอบการยิงและการใช้อาวุธหนักของฝั่งกัมพูชานอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีการปฏิบัติการร่วม เอฟ สิบหก และกิปเพน รายงานจากสื่อไทยและสื่อต่างประเทศระบุว่ามีการปฏิบัติการของ เอฟ สิบหก ร่วมกับ เจ เอ เอส สามสิบเก้า กิปเพน ข่าวบางสำนักระบุว่ามีการโจมตีเป้าหมายทางทหารบริเวณพื้นที่ภูมะเขือและตาเมืองธม และเครื่องทุกลำกลับฐานอย่างปลอดภัยหลังปฏิบัติภารกิจ นับเป็นวันที่มีการใช้กำลังทางอากาศอย่างต่อเนื่อง และมีการยกระดับการโต้ตอบ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ยังตึงกำลังอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ภาคพื้นและการสกัดกั้นทางอากาศยังรายงานต่อเนื่อง มีการยืนยันจากหลายแหล่งว่ากองทัพยังคงรักษาการเตรียมกำลังทางอากาศในพื้นที่ใกล้แนวชายแดน และสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า รายงานปฏิบัติการเพิ่มเติมยืนยันการใช้กำลังอากาศ มีการรายงานว่าการปฏิบัติการด้วยเครื่องบินรบหลายลำ รวม เอฟ สิบหก และกิปเพน ในการโจมตีตำแหน่งเฉพาะที่ของกัมพูชา เพื่อป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์บางแห่ง สื่อทหารและสื่อข่าวในประเทศรายงานภารกิจสำเร็จ และการกลับฐานของเครื่องบิน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติการของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ถือได้ว่าลุล่วงเป้าหมายไปได้ด้วยดี และยังเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ร้ายแรงแม่นยำของไทย ที่กองทัพกัมพูชายังหาวิธีที่จะจัดการไม่ได้ เพราะเนื่องจากกองทัพกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบนั่นเอง ดังนั้น เอฟ สิบหก ของไทย เป็นอาวุธที่กัมพูชาขยาดเป็นอย่างมาก แค่ได้ยินเสียงก็ถึงกับวิ่งหนีตายกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ทางเพจกองทัพอากาศไทยยังได้โพสต์ภาพ พร้อมกับข้อความที่ระบุด้วยว่า สงครามทางอากาศยุคใหม่ การปฏิบัติแบบกระจาย เพิ่มความยืดหยุ่น ลดความเสี่ยง เพื่อปกป้องประชาชน